눈부시게 아름다우세요.
เอ่อ
หล่อเป็น
แปลว่า
แปลว่าหล่อเป็นประกายมากเลยฮะเนี่ย
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืมหล่อไหมทุกคน แฮะ ไม่บอกก่อนไม่ได้เล่นด้วยเมื่อกี้หันไปแล้วนะเออ
ครับผม ครับผมก็ที่จริงขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากเลยครับที่ที่ที่มาให้กำลังใจวันนี้นะครับปี นี้ก็เป็นเอ้ยไม่ใช่ปีนี้งานนี้ก็เป็นปีวันเอ้ยเขาเรียกอะไรงานนี้ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนี้แล้วใช่ก็ปีนี้ก็ทำงานมาทั้งปีแล้วเออก็เดี๋ยวจะได้ไปพักกันก็อยากให้ทุกคนไปพักผ่อนกันด้วยนะครับผมช่วงปีใหม่ก็กลับไปไปท่องไปเที่ยวไปพักผ่อนไปกับครอบครัวไปกับคนที่ทุกคนรักนะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าไว้เจอกันนะครับทุกคนใช่น่าจะคิดถึงแย่เลยเพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันนะ ใช่กว่าจะปีใหม่เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องไปถ่ายซีรีส์ซีรีส์นะครับผมก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับทุกคนไม่ต้องคิดถึงผมนะครับผมใช่ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
ทำได้เหรอไม่ต้องคิดถึงเขาเนี่ย แล้วทำยังไงถึงจะหายคิดถึงฮะอะไรนะ
ฮะ
ไล
ไลฟ์อ๋อไลฟ์ได้เดี๋ยวไว้
ฟ์ เออฝากไลฟ์หน่อย
ไปเที่ยวจะไลฟ์ให้หายคิดถึงนะครับทุกคนก็เออแต่ว่าทั้งปีนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เออมาตามงานกันบางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาบางคนก็เจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็ดีใจที่เออทุกคนยังมา support แบบนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นภาพที่แบบว่าเออเห็นทุกคนมาเต็มไปหมดเลย ก็ดีใจทุกครั้งที่แบบเออมีมีคน support เยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ แล้วก็ขอบคุณอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้มาด้วยครับเป็นแฟนของผมก็ขอบคุณทุกคนเลยครับ
จริงเนอะบางน้อย
ครับผม
ได้ไหมว่าจะมีอะไรให้ได้ติดตามกันบ้างอ่ะมีใครรู้อะไรแล้วบ้าง ปีหน้าจะมีอะไรฮะ รักแห่งสยาม
อ่า รักแห่งสยามใช่ครับผม
อ๋อ อ๋อนี่ละครเวที
ใช่ครับ
เล่นเคยเล่นละครเวทีไหม
อ่าไม่เคยเลยกันใช้คำว่าไม่เคยใช่นี่แบบจริงจังครับ
อันนี้แบบจริงจัง ว้าวรอติดตามใครรอติดตามรักแห่งสยามบ้างอ่า
ใช่แล้วก็จะมีคอนคอนเสิร์ตอ่า Riser
เดี๋ยวก่อนนะ Ticket to Heaven นี่คือที่เจอที่เล่นกับ
ครับผม เจมีไนน์ครับใช่ครับผมอ่า
เจมใช่ไหม อ่าก็คือเป็นเรื่องที่สามด้วยกัน
ใช่ใช่เรื่องที่สี่สามสี่นี่แหละครับใช่
สี่ สามอ่ะประมาณนี้
สามสามประมาณนี้
สี่สามสี่
หลักๆที่เป็นตัวเป็นนักแสดงหลักก็มีเรื่องที่สามใช่ครับ
อ่า โอเครอติดตามนะอะไรอีกครับเมื่อกี้ที่ปวกไป
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็คอนเสิร์ต Riser Music ครับใช่ใกล้ๆเลยเดือนเดือนกุมภาพันธ์ก็จะได้ดูกันครับก็ฝากวันวาเลนไทน์พอดีใช่
คอนเสิร์ต
ใช่
วาเลนไทน์กับโฟร์สิบสี่กุมภาก็คือเดี๋ยวจะได้เจอแน่นอน
ใช่กับแฟน ใช่ครับผม
ใช่ไหมโอเคอะไรอีกพี่
หนังกลางปีใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตกใจเลยนึกว่าเล่นหนังกลางแปลงแล้วนะ
หนังหนังกลางปี
กลางปีกลางปีเออโอเคก็คือประมาณเดือนเดือนหกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะติดตามกันได้หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วมีมี
สกาเลตเมื่อกี้พูดแล้วเนาะ
ใช่มีหมดแล้วครับใช่ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวไว้มาบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค อ่ามีเพลงใหม่ๆปีหน้าเรื่อยๆ
ใช่ครับผม มีเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆก็ติดตามกันครับ
เออโอเคอ่ะสุดท้ายนี้ในฐานะ
ครับผม
พนักงานทำงานวันนี้วันแรกให้เต็มสิบให้เท่าไหร่ฮะ ร้อยเลยโอ้เก่งมากเก่งมากเอออ่ะเยี่ยมมากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายกับบริษัทที่วันนี้เราทำงานวันแรกเลยฮะ
ครับผมก็ขอบคุณ Mediheal นะครับที่รับสมัครเป็นพนักงานนะครับผมก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Mediheal แล้วเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับต้นๆของโลกเลยแหละเก่งสุดสุดยอดมากครับผมแล้วก็ ฝากติดตามผมปีหน้าด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ ปีใหม่อ่ะผมก็มี plan แต่ยังไม่มีแฟนหาให้หน่อยสิ หยอกหยอกหยอกเออ
หยอกหยอกฮะ
อยากจะแบบพี่แบมบ้าง
แปลว่ามีแปลว่ามี
อะไรครับ
หยอกหยอกก็คือแปลว่ามี
ไม่มีไม่มีแฟนผมจะเอาเวลาไหนไม่มีแฟนทำงานเยอะขนาดนี้
อ่า ไอ้ จะบอกว่าหล่อแถมโสดไม่ได้โปรโมทแค่บอกเล่าเฉยๆแค่นั้นเองฮะ
เฮ้ย โหอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะ
เออไม่ต้องโปรโมทแล้ว
ใช่เจอกัน ครับผมเจอกันเจอกันทุกคนขอบคุณมากครับที่มาหากันวันนี้ไว้เจอกันปีหน้าเจอกันปีหน้า
เนอะอ่ะ ใช่ก็เป็นปีที่ดีมากๆสำหรับโฟร์ทขอบคุณแทนโฟร์ทจริงๆเมื่อกี้โฟร์ทพูดไปหมดแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่มากันเยอะขนาดนี้แล้วปีหน้าก็แน่นๆเลยนะทำทุกอย่างเลยก็รอติดตามใครพร้อม
ครับผม
support ตลอดปี สองพันยี่สิบหก ส่งเสียงหน่อยเร็ว
เออ
เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าเปลี่ยนปีแต่รักเธอคนนี้ไม่เปลี่ยนใจนะฮะขอเสียงหน่อยกับโฟร์
ครับครับครับบ๊ายบายเจอกันปีหน้าทุกคน บ๊ายบายพี่แอมบอกครับ
ทเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเอ้า